สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนชอบพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะองค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นต่อเงินต่อทองหลวงปู่คุ้ยวัดซับตะเคียนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเนื้อกระไหล่เงินกระไหล่ทองสภาพสวยนะคะตัวอวบอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะต่อเงินต่อทองอันนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะสวยนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปอัดกระจกหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวจังหวัดสิงห์บุรีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มปีสองห้าหนึ่งห้าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพิมพ์มีเมตตานิยมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามร่วมเสกสภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเสาห้าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองห้าสองสามเป็นเนื้อกระไหลทองลงยาเคลือบตอกโค้ดด้านหน้าสภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่หกร้อยนะคะน่าบูชามากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญแมงกะบี้เนื้อทองแดงปีสองสี่เจ็ดศูนย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสภาพดีมากหายากมากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่ หนึ่งพัน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันจังหวัดน่านปีสองห้าหนึ่งเก้ารุ่นสร้างโบสถ์วัดพับพาจังหวัดนนทบุรีเป็นเนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ดสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน จังหวัดปราจีนบุรีรุ่นสองปีสองห้าศูนย์ห้าเป็นเนื้อทองแดงสภาพดีมากองค์นี้ขอที่ หนึ่งพัน นะคะ น่าบูชานะคะพี่ เก่าดีนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมปีสองห้าหนึ่งแปด เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่พันห้านะคะ น่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะคะ เป็นพระบ้านนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่ทวด เป็นเหรียญคอน้ำเต้านะคะพี่ปีสองห้าศูนย์ห้าเป็นเนื้อทองแดงรมดำ พิมพ์หน้าแก่ วัดช้างให้นะคะพี่สภาพสวย องค์นี้ขอที่พันห้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพรปีใหม่หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีสองห้าสามเจ็ด เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะราคาถูกมากๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นแซยิดเก้าสิบปีสองห้าสามแปดเป็นเนื้อทองแดงตอกครุฑด้านหน้าสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ สวยดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพญาเต่าเรือรุ่นเพื่อมาตุภูมิ หลวงปู่หลิวออกวัดหนองอ้อจังหวัดราชบุรีปีสองห้าสี่หนึ่งเป็นเนื้อทองแดงสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญ หลังเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพปีสองห้าหนึ่งสาม เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพปีสองห้าหนึ่งสี่เป็นเนื้อทองแดงสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะพี่สภาพสวยดูง่ายนะคะ น่าบูชานะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองพัน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น ล็อกเก็ต หลังตะกรุดหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีใส่กรอบอย่างดีพร้อมใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ ราคาถูกน่าบูชามากๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ มาในซองเดิมๆเลยนะคะพี่เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตามหาลาภสารพัดดีรุ่นไตรมาส วัดบ้านคลอง จังหวัดชลบุรีปีสองห้าสามแปดเป็นเนื้อผงเกสรหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปลุกเสกซองเดิมๆเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ น่าบูชามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ สายตะกรุดนะคะพี่อันนี้นะคะพี่เป็นตะกรุดโทนหลวงพ่อสุวรรณวัดยางจังหวัดอ่างทอง เป็นเนื้ออลูมิเนียมพร้อมเชือกจานักขระยันทั้งดอกนะคะพี่สวยเดิมๆเลยนะคะ ตะกรุดโทนอันนี้ขอที่สามร้อยเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีปีสองห้าสามเก้าเป็นเนื้อทองเหลืองตอกโค้ดหมายเลขกล่องเดิมองค์นี้ขอที่พันสองนะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะพี่ นี่นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ มาด้วยกันสามกล่องเลยนะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ นี่นะคะพี่ด้านในก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นลูกพระพายข้าไม่ตายหนุมานหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนกล่องเดิม มีสามองค์นะคะพี่องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้กล่องแรกนะคะ อันนี้กล่องที่สองนะคะ พี่ๆท่านไหนชอบเนื้อแบบไหนนะคะพี่จัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในทีละองค์นะคะ สวยนะคะพี่ องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะพี่แถมส่งฟรีด้วยนะคะ ของถึงมือแน่นอนนะคะพี่ สวยนะคะ อันนี้องค์ที่สองนะคะ เหลืองสวยเลยนะคะ องค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะพี่ ตอกเลขชัดเจนนะคะ องค์ที่สามนะคะพี่ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ มาในกล่องเดิมๆซองเดิมๆเลยนะคะพี่ ร้อยห้าสิบส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ตอกเลขชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ มาในกล่องสีเหลืองทองๆแบบนี้เลยนะคะพี่สวยมาก เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่ค่ะ มาในซองแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาปืนแตกสองหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนปีสองห้าหกสี่ เป็นเนื้อทองเหลืองอุดผงนะคะพี่ตอกโค้ดด้วยนะคะ กล่องเดิมด้วยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ น่าบูชามากๆเลยนะคะ สองร้อยส่งฟรีด้วยนะคะพี่ ของถุงมือแน่นอนนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งมิ่งมงคล หลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนปีสองห้าหกสาม เป็นเนื้อโลหะลมดำ ก้นปิดแผ่นทองสำริด ต่อโค้ดหมายเลข กล่องเดิมนะคะ สวยราคาถูกด้วยนะคะ พี่องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ คุ้มมากเลยนะคะพี่ เสียงกิ่งชัดเจนนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ